เรียบร้อยครับ อยู่ครับ ตัวที่หนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับ อยู่ครับ ตัวที่สองนะหลุด ปลาในไม้เนี่ย ตัวเล็ก2-3ตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งลุมกัดมาถึงทุกทีนี่มันใกล้เรือโพด ถอยก็ไม่ได้เด้ถอยก็ตีไม่ได้อีก โอ้ได้ปลาพี่ไปแม่ดีใจเลยเด้ ถึงใจเพื่อนได้ เมื่อเช้าก็ไปหา สองรอบบ่มีไผอยู่ ออกไปแล้วออกไปแล้วเขาปิดตลาด อำเภอมาสั่งปิดนะ กลับมาอีก เพิ่งขายได้300 กว่าบาทได้กลับบ้านอีกแล้วโอ้ย อุ้ยเรียบร้อยนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงตาตัวที่สามแล้ว เออ ปลาป่าตาปลาในไม้นี่ยังมาโดนตัวใหญ่เลยนี่ มีตัวใหญ่จอบอยู่เด้โอ้โห กว่าบาทได้กลับบ้านอีกแล้วโอ้ย อุ้ยเรียบร้อยนี่ไงนี่ไง นี่ไง